พอเจอพายุหิมะแบบนี้เนี่ยน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแต่ว่าถ้าท่านอยู่ในบ้านก็ใช้เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะครับใช้ฮีตเตอร์นะครับใช้เครื่องทำความร้อนต่างๆทำให้ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ บ้านเราเคยแต่เห็นร้อนจนแบบว่าสามารถที่จะรวมแสงและทำให้ไข่สุกได้
ใช่ครับ
บ้านเขาคือหนาวจนกลายเป็นจุดเยือกแข็งต่ำกว่านั้น
อืม
แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งเห็นต่อหน้าเลย
ใช่ครับพลังงานนี่ถือว่าสำคัญนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเล่าข่าวกันมาเรื่องของไฟฟ้านี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าแนวทางหลักๆนะเวลานี้เองเนี่ยนะฮะเขามีการพิจารณาเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยที่มาจากพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเจอปัญหานะครับที่มีการออกมาพูดถึงก่อนหน้านี้กับกรณีของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะเขาบอกว่าจะไม่มีการพิจารณาเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มเติมแต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าก็จะมีการพิจารณาเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เข้ามาทดแทนของเดิมที่จะปลดระวางไปนะครับรวมทั้งเนี่ยก็จะมีการขยายเวลาการใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้นานเกิน
อืม
หกสิบ ปีครับ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีมติอนุญาตให้มีการยืดอายุใช้งานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เกินข้อจำกัดปัจจุบันซึ่งอยู่ที่ หกสิบ ปีรวมทั้งอนุมัติการก่อสร้างโรงไฟฟ้ารุ่นใหม่เพื่อทดแทนโรงไฟฟ้าที่ใกล้ปลดระวางครับขณะที่สื่อท้องถิ่นในญี่ปุ่นรายงานว่ามติดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างการประชุมในหัวข้อเกี่ยวกับการบรรลุการเปลี่ยนผ่านสีเขียวและการอนุมัติอย่างเป็นทางการน่าจะเจอเกิดขึ้นได้ภายในช่วงของต้นปีหน้าอย่างไรก็ตามนโยบายพื้นฐานใหม่ของรัฐบาลญี่ปุ่นที่ต้องการผลักดันการเปลี่ยนผ่านสีเขียวมีความครอบคลุมนโยบายนิวเคลียร์ใหม่โดยระบุว่าพลังงานนิวเคลียร์และพลังงานหมุนเวียนจะถูกนำมาใช้อย่างเต็มศักยภาพโดยฟูมิโอคิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งนี้ก็จะเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ของเศรษฐกิจและสังคมทั้งหมดนะครับนอกจากนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็ยังวางแผนการระดมทุนประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านเยนหรือราว ห้าจุดสองห้า ล้านล้านบาทผ่านการออกตราสารหนี้เพื่อการปฏิรูปสีเขียวเพื่อส่งเสริมการลงทุนในโครงการลดการปล่อยคาร์บอนเนื่องจากคาดการณ์ว่ามีความจำเป็นต้องพึ่งพาการลงทุนจากภาครัฐและเอกชนรวมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านล้านเยนหรือประมาณ สามสิบเก้าจุดสี่ ล้านล้านบาทภายในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หลังผ่านพ้นช่วงเวลาของภัยพิบัตินิวเคลียร์ฟุกุชิมะเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลญี่ปุ่นในขณะนั้นนะครับเคยประกาศจุดยืนหนักแน่นว่าจะไม่มีการพิจารณาก่อสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ใหม่หรือว่าทดแทนเครื่องเดิมที่มีอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าจากสถานการณ์แล้วดูเหมือนว่าก็จะมีการพิจารณากันใหม่อีกรอบหนึ่งตามกระแสข่าวที่ได้เปิดเผยออกมานะครับ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะกับการที่เรื่องของนโยบายจีนเดียวก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้รัฐบาลของจีนได้ออกแถลงการ
ครับ